ในยามยากและมาถึงคราวอับจนเช่นนี้ บุญคุณของใครก็ไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่านายบุญมาก ซึ่งขุนโจรจะลืมเสียไม่ได้เลยตลอดชั่วชีวิตของเขา จริงอยู่เสือดำยังมีเงินสดอีกหลายหมื่นบาท พอที่เขากับภรรยาจะใช้สอยไปได้อีกนานวัน แต่เขาไม่มีบริวารเพราะสมุนโจรของเขาถูกเจ้าหน้าที่กองปราบยิงตายและจับไปเกือบหมด ที่หลบหนีไปได้ก็แตกกระสานซ่านเสร็จไปคนละทิศละทาง แต่แล้วด้วยความช่วยเหลือของนายบุญมากเพื่อนร่วมสาบานของเสือมเหศวร เสือดำก็ได้พบกับบริวารของเขา บุญมากส่งหลานชายของเขาเดินทางไปสุพรรณบุรี สืบหาพรรคพวกของเสือดำที่ยังมีชีวิตอยู่ หลานชายของบุญมากได้พบชดเป็นคนแรก เจ้าหนุ่มฉกรรจ์ซึ่งเป็นสมุนคนสนิทของเสือดำหลบซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านป่าแห่งหนึ่ง ชดตื่นเต้นดีใจอย่างเหลือที่จะกล่าวเมื่อทราบว่านายของตนกลับมาจากกรุงเทพ และพักอาศัยอยู่กับบุญมากที่เมืองกาญจนบุรี เขารีบติดตามสมุนของเสือดำซึ่งเป็นเพื่อนร่วมตายของเขาได้อีก2 คน แล้วสมุนโจรของเสือดำก็ชวนหลานชายของบุญมากบุกป่าฝ่าดงมาพบกับขุนโจร ไอ้น้องชายข้าจะยุติการปล้นสะดม และบางทีอาจจะตลอดชีวิตของข้าเลยก็ได้ แต่ที่ข้าต้องการพบพวกเจ้ากับพวกข้ามีความปรารถนาที่จะแก้แค้นไอ้เสือแชล่มแทนเสือมเหศวรของข้า และหลังจากข้าได้สังหารไอ้เสือแชล่มสมใจข้าละ ข้าก็อยากจะชวนให้พวกเจ้ากลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีต่อไป เราอาจจะทำไร่ตัดไม้เผาถ่านขายหากินในทางสุจริตธรรม ป่าใหญ่ของสุพรรณบุรีย่อมอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรอันเกิดจากธรรมชาติ อะไรก็เป็นเงินทั้งนั้น อย่างเร็วๆพวกเองก็ช่วยกันเก็บหน่อไม้อันมากมายก่ายกองมาดองส่งเข้าไปขายในกรุงเทพก็ยังได้ เราก็จะได้ใช้เงินอย่างสบาย ดีกว่าที่เราจะปล้นสะดมเข้ากิน เจ้าชดและสมุนโจรอีก2 คนเห็นพ้องด้วย จริงครับพี่ดำ ผมเองคิดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยากจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีกับเขา แต่ตำรวจนี่แหละครับลำบากใจเหลือเกิน ถึงแม้เราจะเป็นคนดีแล้วแต่ตำรวจรู้ประวัติของเราเข้าและก็รู้ที่อยู่ของเราก็จะแห่กันมาเล่นงานเราอีกอะ เมื่อเราจนตรอกเราก็ต้องสู้ในที่สุดมันก็ต้องเป็นโจรอีก <laughs> ไอ้น้องชาย กฎหมายย่อมมีผลย้อนหลัง ตำรวจเขามีหน้าที่ปราบปรามจับกุมผู้ที่ทำผิดกฎหมายฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นปรปักษ์กับเราอยู่วันยังค่ำ พูดจบขุนโจรก็หันมาทางบุญมาก กันคิดว่า คิดตามความเห็นคนโง่ๆอย่างกันนะ แต่หากว่ารัฐบาลออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม อภัยโทษให้เสือทั้งหลาย พวกโจรก็จะแซ่ซ้องสดุดีไปตามกัน พวกเขาจะได้มีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี โดยไม่ต้องหวั่นเกรงว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจรบกวน บุญมากเห็นพ้องด้วยความคิดของแกก็เข้าทีเหมือนกันเสือดำ พวกโจรน่ะทุกคนมันก็อยากจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีทั้งนั้นน่ะ ถ้ารัฐบาลขอพระราชทานอภัยโทษให้นะ บ้านเมืองก็คงจะร่มเย็นเป็นสุข และรัฐบาลก็ควรจะแก้ไขกฎหมายอาญาใหม่ วางโทษการปล้นให้จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตทีเดียวเสือดำยกมือตบบ่าบุญมาก อย่าคุยกันเลยว่าเพื่อนเรื่องกฎบัตรกฎหมายไอ้คนอย่างเรามันมีความรู้ขนาดหางอึ่ง ถ้าหากว่าท่านผู้แทนราษฎรคนใดเสนอพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมพวกโจรหรือผู้ที่เคยกระทำความผิดกฎหมายอาญาที่แล้วมา กันว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่คึกโครมที่สุดในสภาของเราและถ้าเป็นไปได้สมมติว่าทางการได้ขอพระราชทานอภัยโทษให้ <laughs> ในอนาคตเนี่ยเสือดำหรือเสือมเหศวรก็อาจจะมีโอกาสได้เข้าไปนั่งในสภากับเขาบ้างก็ได้นะหรือว่าไงบุญมาก วนิดาหัวเราะชอบใจ <laughs> อย่าเพ้อฝันเลยค่ะระพิน มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นอกจากเราพูดกันเล่นๆน่ะขุนโจรยิ้มให้ภรรยายอดรักของเขา สิ่งที่เป็นไปได้เหมือนกันนะจ๊ะดาถ้ามันเป็นไปได้ก็จะเป็นบุญกุศลแก่พวกโจรอย่างยิ่ง ไอ้เสือต่างๆคงจะได้ถอดเขี้ยวถอดเล็บกันเข้ามาปะปนกับสังคมเพื่อประกอบอาชีพในทางสุจริตธรรมต่อไป ประชาชนพลเมืองก็จะนอนตาหลับและคราวนี้แหละใครๆก็จะเห็นโฉมหน้าอันแท้จริงของเสือดำ ซึ่งแทนที่รูปร่างจะใหญ่โตปานยักษ์มารมีหนวดเครารุงรังนะที่เขานึกวาดภาพเอาไว้นะกลับกลายเป็นขุนโจรรูปหล่อแน่ไปเลยสาวแก่แม่ม่ายจะต้องมองตาค้าง เสียงหัวเราะยังคลื่นเคลงดังลั่นบ้านบุญมาก อาหารและเหล้าถูกยกมาเพิ่มเติมตลอดเวลา เจ้าของบ้านกับขุนโจรได้รักใคร่สนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว เพราะมีอัธยาศัยต้องกัน ตอนหนึ่งแห่งการสนทนาบุญมากได้กล่าวถามเสือดำอย่างเป็นงานเป็นการเพื่อนรัก แกกับบริวารของแกจะไปสุพรรณบุรีมะรืนนี้แน่หรือ ขุนโจรพยักหน้า ถูกแล้วบุญมาก กันอยากจะไปเสียพรุ่งนี้เสียด้วยซ้ำไปเพราะกันเป็นห่วงมเหศวรมาก มันจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ไอ้สามคนนี่ก็ไม่มีใครทราบที่อยู่มเหศวร เป็นแค่ได้ข่าวว่าไอ้แล่มมันยิงมเหสวนบาดเจ็บสาหัส ใช่ไหมว่าชด เจ้าหนุ่มร่างใหญ่ยิ้มให้นายของเขา ครับถูกแล้ว แต่บางสิ่งก็โจทย์กันว่าพี่มเหสวนตายแล้ว เสือดำขบกรามแน่นยกแก้วน้ำสีเหลืองขึ้นจิบและพูดเสียงหนักแน่น ไอ้แล่ม กันได้ยินชื่อเสียงมันมานานแล้ว แต่ไม่ได้สนใจอะไรเพราะมันมีอิทธิพลอยู่ในจังหวัดอ่างทอง บัดนี้ไอ้แล่มทนงฝีมือของตัวเองและกำลังพลอาวุธของมัน บังอาจบุกรุกเข้ามาสุพรรณบุรีและรุกรานมเหสวนไอ้เพื่อนเกลอของกัน แกคอยฟังข่าวนะบุญมาก กันจะเหยียบไอ้แล่มให้ราบเป็นหน้ากลองทีเดียว ดินแดนสุพรรณบุรีใครจะใหญ่ยิ่งกว่ากันไม่ได้เป็นอันขาดเพื่อนรัก เรื่องที่กันขอความช่วยเหลือจากแก พรุ่งนี้ขอให้เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อน กันจะไม่ลืมบุญคุณของแกเลย บุญมากพยักหน้ารับรอง นอนใจเถอะเพื่อน พรุ่งนี้ก็จะให้หลานชายไปท่าม่วงแต่เช้าและก่อนเที่ยงทอมสัน1กระบอกสเตนอีก5กระบอกพร้อมด้วยกระสุนอีก2หีบและลูกระเบิดมืออีก10ลูกจะถึงมือแกโดยเรียบร้อยขุนโจรถอนหายใจเบาๆแกดีต่อกันเหลือเกินบุญมาก ไม่รู้ว่าจะพูดขอบใจแกอย่างไรถึงจะสมกับบุญคุณอันใหญ่หลวงของแกที่มีต่อกันในครั้งนี้ บุญมากโบกมือ เราเพื่อนกันเว้ยเสือดำ ยิ่งกว่านี้กันก็ช่วยเหลือแกได้ กันรักมเหสวนเพียงใดก็รักแกเช่นเดียวกัน แกจะให้กันช่วยเหลืออะไรอีกก็บอกมาเถอะไม่ต้องเกรงใจ เสือดำปลื้มใจจนพูดอะไรไม่ได้ ยื่นมือให้บุญมากจับทั้งสองประสานมือกันแน่นและต่างฝ่ายต่างก็มองดูกันด้วยความรัก ในที่สุดเสือดำผู้ยิ่งใหญ่ก็เหยียบพื้นแผ่นดินสุพรรณบุรีอีกครั้งหนึ่ง ขุนโจรกวนิดาและบริวารทั้ง3คนได้อำลาบุญมากด้วยความอาลัยยิ่ง ทั้งหมดเดินทางโดยพาหนะม้าบุกป่าฝ่าดงมาไม่อาจจะเดินทางโดยรถไฟและรถเมล์ได้ บุญมากจัดหาม้าไทยที่แข็งแรงให้คนละตัวและเสบียงกลังน้ำจืดข้าวของเครื่องใช้ยารักษาโรคให้อีกหลายอย่าง ทำให้การเดินป่าได้รับความสะดวกสบายมาก บัดนี้เสือร้ายกลับเข้าสู่อาณาจักรของเขาแล้ว ขุนโจรผู้มีความชำนาญในภูมิประเทศเป็นอย่างดี1 และ 2 วันในป่าสุพรรณบุรีเสือดำได้พาเมียและบริวารของเขาไปตามหมู่บ้านและพวกชาวป่าเพื่อสืบถามข่าวคราวของเสือมเหสวนเพื่อนเกลือของเขา บรรดาชาวบ้านป่าที่ผ่านหลายตำบลไม่มีใครทราบข่าวเสือมเหสวนเลยแต่เมื่อเสือดำถามถึงเสือแชล่ม ชาวบ้านป่าคนหนึ่งก็บอกกับเขาว่าเสือแชล่มกับบริวารตั้งค่ายอยู่ในระหว่างหุบเขาของเขานมสาวอันเป็นชัยภูมิเหมาะยิ่ง ตอนสายวันนี้เองขุนโจรก็ได้ข่าวเพื่อนเกลอของเขาจากคนตัดฟืนคนหนึ่งซึ่งบังเอิญรู้จักกับเสือดำมาแต่ก่อน เสือมเหศวรน่ะนอนเจ็บอยู่ที่บ้านหนองวัวแดงจ้ะพี่ดำ ข้าได้ยินเขาพูดกันว่าถูกยิงอาการสาหัสมากเลย ขุนโจรควบขับมาพาเมียรักและบริวารของเขามุ่งตรงไปยังบ้านวัวแดงโดยเร็ว ตำบลบ้านที่กล่าวนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆของชาวป่า ซึ่งมีอาชีพในการตัดฟืนและเก็บของป่าขาย หน่วยกองโจรของเสือดำได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านหนองวัวแดงประมาณ 11 นาฬิกา มาทั้ง5ตัวที่วิ่งมาหยุดอยู่หน้าหมู่บ้านทำให้พวกชาวบ้านป่าตื่นเต้นไปตามกัน ขุนโจรชูมือขวาขึ้นเหนือศีรษะร้องบอกชาวบ้านป่า ข้าคือเสือดำเพื่อนเกลอของเสือมเหศวร ข้ามาดีไม่ใช่มาร้ายไม่ต้องตกใจ ข้าจะมาเยี่ยมมเหศวรเพื่อนรักของข้าเสือดำกับเมียรักและบริวารของเขาพากันลงจากหลังม้าในเวลาเดียวกันกับชายกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาต้อนรับด้วยท่าทางงกเงิ่นเงินแสดงความเกรงกลัวขุนโจรผู้ใหญ่ยิ่ง เชิญเจ้านายเขาพูดอ้อมแอมใบหน้าซีดเผือด เสือมเหศวรนอนจะอยู่กระท่อมหลังนั้นน่ะเขาเป็นนายของฉันน่ะ เขาถูกเสือแชล่มยิงบาดเจ็บมาแล้วก็บุกป่าฝ่าดงมาที่เนี่ยพวกเราก็ช่วยกันรักษาพยาบาลไปตามมีตามเกิด ขุนโจรใบหน้าเคร่งขรึมขึ้นทันที แล้วเดี๋ยวนี้อาการของมเหศวรเป็นยังไงบ้าง เขาถามโดยเร็ว ค่อยยังชั่วขึ้นบ้างแล้วจ้ะนาย เสือดำถอนหายใจหนักกวาดสายตามองไปรอบบริเวณเสือมเหศวรมีบริวารมาด้วยหรือเปล่า ชายกลางคนยิ้มแห้งๆ เปล่าจ้ะนายเขาขี่ม้ามาคนเดียวบริวารของเขาถูกพรรคพวกของเสือแชล่มยิงตายหลายคน ที่รอดตายก็หนีเอาตัวรอด ขุนโจรเค้นหัวเราะ <laughs> ไอ้เล่า มึงกับกูอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว มึงต้องแลกกันไปข้างหนึ่ง นี่พี่ชายพาข้ากับพรรคพวกเข้าไปเยี่ยมมเหศวรเถอะข้าเป็นห่วงเขามาก เสือดำกับบริวารถูกนำไปยังกระท่อมหลังนั้นทันที และเมื่อเข้ามาถึงในกระท่อมทุกคนก็ต้องหยุดชะงักจ้องตาเขม็งมองไปที่แคร่ไม้ไผ่ มเหศวรกำลังนอนหลับสนิทมีผ้าห่มเก่าๆผืนหนึ่งคลุมร่างของเขาตลอดเหลือแต่ส่วนใบหน้า มเหศวรสู้ผอมจนผิดรูปผมเผ้ายุ่งเหยิงใบหน้าซีดเผือดหนวดเขาขึ้นรกรุงรังแก้มตอบริมฝีปากบางแห้ง ขุนโจรหันมาถามชายกลางคนด้วยเสียงแผ่วเบา มเหศวรถูกยิงที่ไหนบ้างพี่ชาย ถูกที่ขาขวาจ้ะนายและที่ไหล่ซ้ายสองแห่งด้วยกัน เสือดำถอนหายใจอีกครั้งหนึ่ง พาวนิดากับบริวารทั้งสามตรงมาที่เตียงนอนของเสือมเหศวรซึ่งทำด้วยไม้ ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะเสือดำก็พลั้งปากมา มเหสวน ดาวร้ายแห่งสุพรรณบุรีแว่วเสียงเรียกก็รู้สึกตัวตื่น ในตาที่ปิดสนิทค่อยๆเผยอขึ้นครั้นแล้วเสือมเหศวรก็เหวี่ยงผ้าห่มทิ้งพรวดพลาดลุกขึ้นมานั่งด้วยความตื่นเต้นยินดีเป็นล้นพ้น เสือดำ กันเอง พูดพลางก้มตัวลงประคองเพื่อนให้ตัวลงนอนตามเดิม นอนตามสบายมเหศวรไม่ต้องลุกขึ้นมาหรอกกันเป็นห่วงแกเหลือเกินแต่ว่าได้เห็นอาการของแกแล้วก็ค่อยสบายใจไม่ตายหรอกว่าเพื่อนมเหศวรยิ้มให้วนิดาและสมุนของเสือดำและมองดูหน้าเพื่อนร่วมสาบานของเขา แน่นอน เสือร้ายอย่างกันน่ะไม่ตายง่ายๆหรอกดำเอ้ย กันจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อแก้แค้นไอ้ล่ำ ขุนโจรหัวเราะนั่งลงบนเตียง <laughs> กันเองมเหศวร กันพร้อมแล้วที่จะแก้แค้นแทนเพื่อน ไอ้ล่ำมันทำกับแกก็เหมือนกับว่ามันทำกับกันด้วย กันตั้งใจอย่างยิ่งที่จะสังหารมันด้วยมือตัวเอง ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของกันเถอะมเหศวร มเหศวรขบกรามกรอดมือทั้งสองข้างกำแน่นไอ้เพื่อนยาก หลังจากแกพาคุณวนิดาไปกรุงเทพแยกทางกันที่กาญจนบุรี กันได้พักอยู่กับบุญมากหลายวันและกันก็กลับสุพรรณ รวบรวมสมัครพรรคพวกได้ 5-6 คนทำการปล้นอีกครั้งหนึ่งและก็หลบเข้าป่า ไอ้เสือชะแลมพาบริวารร่วมร้อยเข้าโจมตีกันโดยไม่รู้ตัวกันจึงต้องเสียทีมัน ถูกมันยิงบาดเจ็บสาหัสแต่เคราะห์ของกันยังดีที่กันตีวงล้อมออกมาได้ ไม่มันก็คงฆ่ากันตายเสียแล้วแกไปยังไงมายังไงกันล่ะ เสือดำกันได้ข่าวแต่เพียงว่าแกอาละวาดอยู่ในกรุงเทพขุนโจรได้เล่าเรื่องราวของเขาและวนิดาให้เสือมเหศวรฟังโดยละเอียดมเหศวรตั้งอกตั้งใจฟังอย่างสนใจและรู้สึกว่าอาการป่วยของเขาดีมากขึ้น ต่อจากนั้นเสือดำก็ซักไซไล่เลียงถึงเรื่องเสือชะแลมซึ่งมเหศวรก็เล่าให้ฟังอย่างถี่ถ้วน และตอนหนึ่งเขาได้กล่าวว่า ไอ้แล่มไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนอกจากมีจำนวนพลและอาวุธมากกว่าโจรอื่นๆมันเป็นโจรที่โหดร้ายที่สุด กันถูกมันยิงที่หัวไหล่ยกปืนไม่ขึ้น ไอ้แล่มถือสเตนปราดเข้ามากันกำลังบาดเจ็บก็ยอมจำนนยกมือยอมแพ้แต่แล้วไอ้แล่มกับเล่นงานกันด้วยสเตนหลายนัด เคราะห์ดีที่ลูกน้องของกันคนหนึ่งเห็นเข้า ก็เล่นงานไอ้แล่มทันที มันจึงหันไปรับมือกับลูกน้องของกันเปิดโอกาสให้กันหนีรอดมาได้ ไม่ก็คงไม่เห็นหน้ากันแล้ว ขุนโจรเต็มไปด้วยความเครียดแค้นแทนเพื่อนเกลือ ยกมือขวาขึ้นตบศีรษะมเหศวรเพื่อนเกลือและพูดว่าเอาละมเหศวร กันรู้ที่อยู่ของไอ้แล่มนะกันจะไปพบกับมันบ่ายวันนี้แหละมั่นใจเถอะไอ้เพื่อนยาก กันจะต้องแก้แค้นแทนแกให้จงได้ และบางทีนะถ้าโชคช่วยกันกันจะลากตัวไอ้แล่มมาให้แกยิงมันด้วยมือของแกเองเสือมเหศวรมองดูเพื่อนร่วมสาบานของเขาด้วยความห่วงใย เพื่อนรักกันอยากจะคัดค้านแกแต่กันรู้นิสัยของแกดี คนอย่างแกเมื่อตั้งใจจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเป็นไม่ยอมเลิกล้มความคิดเพราะแกมีความเชื่อมั่นและเคารพตัวแกเอง กันขอบใจแกมากเสือดำที่จะแก้แค้นแทนกัน แต่แกจงจำไว้ว่าไอ้เสือชะแลมบริวารมากมายมีอาวุธปืนที่ทันสมัย ส่วนแกมีเพียง3 คนเท่านั้น คุณวนิดาน่ะเป็นผู้หญิงจะไปสู้รบปรบมือกับมันได้อย่างไรกันขุนโจรยิ้มเล็กน้อย กันจะฝากวนิดาไว้ที่นี่ เพื่อที่จะทำหน้าที่พยาบาลแกด้วย กันเชื่อความสามารถของกันเว้ยมเหศวร กัน4 คนนี่แหละจะทลายซ่องไอ้แฉลมให้ลาบเป็นหน้ากลองเขาหันมาทางเมียรักของเขาดาจ๊ะ ดาจะต้องอยู่ที่นี่จนกว่าพี่จะกลับมา พี่จะพยายามสังหารไอ้เสือแฉลมให้ได้ พวกโจรสุพรรณบุรีจะได้รู้จักพี่ดีขึ้น วนิดามองดูเขาด้วยความเป็นห่วงยิ่ง ค่ะ ขอให้โชคชัยเป็นของพี่เถิดนะคะดาอยู่ทางเนี้ยจะภาวนาเอาใจช่วยพี่ต่อจากนั้นขุนโจรทั้งสองก็สนทนาปราศัยกันด้วยความรักใคร่อันสนิทสนม มิตรภาพของขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองจะมั่นคงต่อกันชั่วกาลนาน ถึงแม้อดีตนั้นจะเคยผิดพ้องหมองใจระหองระแหงกันมา ต่างฝ่ายต่างก็ให้อภัยกันและกันและลืมมันแล้ว เมื่อเสือมเหศวรกับเสือดำรวมกำลังกันได้อีกมันก็เป็นสัญญาณว่าสุพรรณบุรีจะต้องเดือดร้อนหวาดระแวงภัยไปทั่วทุกหย่อมย่า บ่ายวันนั้นเองเสือดำขุนโจรผู้พิชิตกับสมุนร่วมใจทั้ง3 คนก็เดินทางมาถึงเขตค่ายของเสือชะแล่มแล้ว ม้าทั้ง4 ตัวลัดเลาะมาตามทางระหว่างเชิงเขา ภูมิประเทศเป็นป่าโปร่งและโดยมากเป็นที่ราบสูง มีทุ่งหญ้าและหนองน้ำอันเป็นชัยภูมิที่เหมาะยิ่งไกลหูไกลตาเจ้าหน้าที่และครั้งหนึ่งบริเวณถิ่นนี้เคยเป็นที่สำนักของเสือดำกับบริวารของเขามาแล้ว ขุนโจรจึงชำนาญภูมิประเทศเป็นอย่างดีณ บัดนี้ม้าทั้ง4 ตัวได้ขึ้นมาบนเนินสูงแห่งหนึ่งและหยุดเรียงกันเป็นแถวหน้ากระดาน เสือดำชี้มือลงไปข้างหน้าซึ่งมองเห็นกระท่อมหลายหลังปลูกอยู่ในระหว่างต้นไม้อันหนาทึบ รังเก่าของพวกเรานั่นเอง ไอ้เสือชะแล่มกับบริวารของมันได้มาหักล้างถางพงปลูกบ้านอยู่ในถิ่นเดิมของเรา ไอ้น้องชายเตรียมตัวลงจากหลังม้าได้แล้ว ข้าขอบอกกับพวกเจ้าว่าถ้าข้าเอาชนะไอ้แล่มไม่ได้ในวันนี้ข้าก็ยอมตาย ทั้งสี่พากันก้าวลงจากหลังม้าคู่ยากและผูกสายบังเหียนม้าของตนไว้กับต้นไม้พวกเราทั้ง3 คนพร้อมนะครับพี่ดำ เจ้าชดพูดด้วยเสียงหนักแน่นความเป็นความตายของพี่ดำก็อยู่ที่ผม3 คนด้วยสมุนคนหนึ่งพูดเสริมขึ้น ผมยอมตายเพื่อพี่ดำของผมเสมอ ผมหาโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณของพี่มานานแล้ว เจ้าชดน่ะมันยังมีโอกาสดีกว่าพวกเรา เมื่อครั้งที่พี่เสียทีกองปราบถูกจับได้ ไอ้ชดได้ยอมเสี่ยงชีวิตพาพี่ผู้หญิงไปตามเสือมเหศวรมาช่วย ส่วนพวกผมอ่ะไม่เคยตอบแทนบุญคุณของพี่ดำเลย ขุนโจรยกมือตบบ่าผู้พูด เอาละ ถ้าอย่างนั้นในชั่วโมงนี้เอ็งจะได้ร่วมตายกับข้าไปตามข้าไปเราจะต้องพยายามบุกเข้าไปจนถึงรังของมันโดยไม่ให้มันรู้ตัว แต่หากมันเห็นเราก่อนพวกเราก็คงถูกมันยิงตายอย่างไม่มีปัญหา